สวัสดีครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีข่าวที่น่ายินดีของน้องยูกิเพ็ญผกามาฝากคุณผู้ชมนะครับ กับความสำเร็จที่ทำให้คุณพ่อและคุณแม่นะครับ โดยล่าสุดน้องยูกิโพสต์การเซ็นสัญญาซื้อขายที่นา และจะมีข้อความในโพสต์ว่าที่นา10ไร่ ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้แม่ปีนี้ หนูขอบพระคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามา ขอบคุณพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจและ support หนูมาตลอด จนทำให้หนูมีทุกวันนี้ ดีใจและตื้นตันใจมากๆฮักทุกคนเด้อจ้า และนี่คือความสำเร็จของน้องยูกิ ที่ทำงานเก็บหอมรอมริบจนสามารถซื้อที่ดิน10ไร่ เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ให้กับคุณแม่นะครับ อายุไม่ใช่ตัววัดความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีมาก น่าชื่นชมอย่างยิ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับวันเกิดล่วงหน้าของคุณแม่มากๆนะครับ สวัสดีครับ